ตื่นมือเศร้า เห็นหน้าจังว่ายัง วิญญาณออกจากร่างมัจจุราชสิมาถึง กรรมของไผของมัน เปียลากันบ่มีแต่เอม ลมหายใจเบิดแล้ววิญญาณกะว่างเปล่า โอ้ยไผปากน้ำกะบ่เอานอนนิ่งเจ้าอยู่เฉย ลูกและเต้าม้วนที่อยู่ทางหลัง เมื่อคำหวังพ้น ทุกนังโศกาเศร้าเคยคุยกันเคยเว้าไปมาดอกหาสู่อันว่ามูแล้วเพื่อนตายแล้วสิบ่เห็นเคยหยอกล้อพ่อแม่บูชาภรรยา สามีโต หากเอ็น กัง